บันทึกไทยเบฟหน้านี้ บริษัทประชารัฐรักสามัคคีน่าน วิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัด นั่งจิบกาแฟเพิ่มอรรถรสให้กับชีวิต ณ ข่วงน้อย จังหวัดน่าน กับครั้งแรกแห่งประวัติศาสตร์ ในงาน มีน้ำ มีป่า มีชีวิต กาแฟน่าน ครั้งที่หนึ่ง บริษัทประชารัฐรักสามัคคีน่าน วิสาหกิจเพื่อสังคม จำกัด ร่วมกับชมรมกาแฟน่าน ได้จัดงานเพื่อส่งเสริมเกษตรกรผู้ปลูกกาแฟ ภายใต้แนวคิดอนุรักษ์ดิน อนุรักษ์น้ำ อนุรักษ์ป่า พัฒนาผู้ประกอบการธุรกิจกาแฟน่าน คุณมีชัยวีระไวทยะ ประธานกรรมการบริษัทประชารัฐรักสามัคคี ประเทศไทย จำกัด ให้เกียรติเป็นประธานเปิดงาน และร่วมเป็นสักขีพยานในการลงนามระหว่างกลุ่มผู้ซื้อและผู้ขายกาแฟน่าน โดยได้มีการรวบรวมเอากาแฟของเมืองน่าน มาจัดแสดงและมีกิจกรรมมากมาย กาแฟถือได้ว่าเป็นพืชเศรษฐกิจที่มีความสำคัญอย่างหนึ่งของจังหวัดน่าน ด้วยความร่วมมือจากหลายภาคส่วนในการส่งเสริมการปลูกกาแฟ และพัฒนาไปสู่เป้าหมายที่ยั่งยืน โดยก่อนหน้านี้จังหวัดน่านได้มีโครงการกาแฟน่านสร้างงาน สร้างป่า สร้างรายได้ ที่เป็นจุดเริ่มต้นในการประชาสัมพันธ์ให้กาแฟน่านเป็นที่รู้จัก นอกจากจะเป็นการส่งเสริมให้เกษตรกรที่ปลูกกาแฟมีรายได้มั่นคงแล้ว ยังสามารถสร้างเครือข่ายกาแฟน่านแบบครบวงจรอีกด้วย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน